ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่แก้ม
เป็นเกียรติค่ะ แล้วก็ดีใจมากครั้งนี้ได้ร้องกับพี่เบนนะคะ
อืม
คือแก้มต้องบอกก่อนว่าแก้มมีโอกาสได้ร้องเพลงนี้เมื่อตอน 17 ปีที่แล้วครั้งแรก คือแก้มเพิ่งจบเดอะสตาร์เลย แล้วก็เพลงนี้เป็นครั้งแรกที่ร้องตอนปีนั้นเพราะฉะนั้นเราได้มีโอกาสร้องอีกครั้งหนึ่งเป็นเกียรติของเรามากๆที่ทาง Nine Entertain แบบนึกถึงเราค่ะ
อืม อืม กับการที่ร้องคู่กับพี่เบนล่ะคะช่วยยังไงกันบ้าง
สุดๆ พี่เบนช่วยทุกอย่างเลยตั้งแต่วันไปซ้อม แล้วก็ช่วยกันดูว่าคีย์ประมาณนี้ เพราะว่าเป็นคีย์ผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
ก็เลยจะต้องแบบว่าไปด้วยกัน แล้วเราก็ไปด้วยกันอย่างสวยงาม
อืม ค่ะซึ่งวันนี้แฟนๆก็ประทับใจกับเสียงร้องมากปรบมือดังมากเลย
ขอบคุณมากค่ะ ใช่ใช่ดีใจมากค่ะดีใจมาก
ค่ะ มีอะไรอยากจะขอบคุณแฟนๆไหมคะที่ support
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่แบบส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็รวมไปถึงขอบคุณ Nine Entertain นะคะ ที่ ให้เกียรติเราอีกครั้งหนึ่งในการได้มาร้องเพลงนี้นะคะ ด้วยหัวใจที่ ฟังกันมาทุกๆเวอร์ชันทุกเวอร์ชันแบบดีงามมากๆ แล้ววันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ มันสำหรับเรานะ เราร้องไปแล้วเราก็รู้สึก มันทรงพลังแล้วมันให้กำลังใจสำหรับทุกคนที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิง
อ่า อ่ะขอเรื่องเพลงนางก่อนนะแป๊บนึงนะ
แล้วเพลงล่ะคะซิงเกิลเราพูดให้ทุกคนได้ฟังกันเลย
เพลงนะคะซิงเกิล
อุ้ยขาย
เพลงเพราะ
เออเห็นปะล่ะเห็น
ของ
เออขายของได้
ปะล่ะเห็นปะล่ะพอดีเขาลง
โอ้ อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ ชื่อเพลงแชร์นะคะ ทุกคนค่ะ
เออ
ก็เป็นเพลงที่ตั้งใจทำมาจริง ๆ เพลงนี้แต่งตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ น้องโดมจารุวัฒน์กับน้องเบนร่วมกันแต่งค่ะ
อืม
แล้วก็ คือออกมาเป็นเพลงที่แบบว่าอยากจะบอกในอีกมุมหนึ่งของเราที่ ถ้าเราแบบช่วงเวลาที่ผ่านมาตลอดเวลาอะไรเงี้ย เราแบบว่าเราต้องใช้ชีวิตคนเดียว เราต้องนู่นนี่นั่นมาด้วยคนเดียว สุดท้ายแล้วเราก็จะผ่านมันไปได้ แล้วเราก็แค่ติดแค่ว่า ถ้ามีคนที่ดีเข้ามาก็ดีนะ ในเพลงมันก็เลยแบบว่า ถ้าเราได้แชร์กับ
แชร์เรื่องราว
อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เป็นเพลงของคนโสด
อ่าฮะมันยังร้องยากอยู่ไหมครับเพลงนี้
ร้องยากอะไรนะคะเป็นเรา
เออเป็นคนโสดไงปกติจะมีแฟน
เพลงคนโสดอะร้องยากไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยแม่เจตนาอย่างนั้น
อ๋อ เจตนาก็ยังเป็นคนโสดอยู่ค่ะ
เออ
ก็ร้องง่ายเลยทีนี้
เออ
ก็ร้องอ๋อชีวิตฉันค่ะ ชีวิตดิฉัน
เออ
โป๊อะไรแม่
แต่แล้วแม่
ยังไม่มีค่ะ ถ้า
แล้วมีคนมาจีบไหม
มีก็บอกอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
แล้วมีคนมาจีบไหมคะ
จีบไหมมีคนมาจีบไหมทอม
มันก็ต้องมีบ้าง
อยากกินอ่ะ
สายฝอไหมสายฝอไหมฝอไหม
ไม่บอกหรอกค่ะ
แน่นอน
สมัยนี้
เอ้า
ก็บอกว่าไม่บอกไม่บอกคือตอบแล้ว
อะไร เราอย่าเพิ่งไปปิดประตูว่าเป็นประเทศหรือว่าคนไทยหรืออะไรยังไง เราต้องดูก่อนเข้ามาแต่ละคนเราต้องคิดดีๆ สงสารเขาหรือยังอะไรยังไง
นุ้ยตอนนี้แบบ speak English very well ไหมคะ
พูดได้ภาษาไทยชัดสุดเลย ภาษาอังกฤษต้องคุยกับหลานไง
โอป้าหรือเปล่าที่เราใฝ่ฝัน
อะไรนะ
โอป้าหรือเปล่าที่เราใฝ่ฝัน
ป้าไหม
ไม่เราไม่ได้เราแค่ชื่นชมซีรีส์แต่เราอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปค่ะ
อ๋อ
เราไม่ได้ใฝ่ฝันเกาหลีนี่คือขอให้เราแค่ได้แบบชื่นชมผลงาน
อ๋อ
เรารู้ว่าเราไม่เหมาะ
ไอ้ยแก้ขอย้อนกลับไปตรงเพลงหน่อยเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาใส่ในเพลงด้วยไหม
ใช่ อ๋ออันนั้นชีวิตแก้มเลย คือโดมจารุวัฒน์เขาแต่งเพลงนี้เพราะว่าคุยกันว่าพี่แก้มถึงเวลาแล้วที่จะต้องพูดคุยในมุมนี้คือเราเป็นคนโสดมาตลอดเราต้องเป็นผู้นำความโสดให้คนอื่น
อ่า
มันดูช้ำไหม
อืม
สุด
น้องเพลงต่อไปชื่อช้ำดีไหม
เออ
ไม่เป็นไป
ก็เลยเป็นเพลงนี้ขึ้นมาใช่ค่ะแชร์
เปิดร้านอาหารแกงใต้ค่ะ
ใช่พี่
แกงใต้แกง
อุ้ยพี่แจ็คน่ารักเนาะ
มี voucher
เปิดร้านอาหารนะคะแต่ว่าเป็นเหนือใต้
อ๋อเหรอ
ลำร้อยค่ะ
ลำลอยอ๋อลำ
ใช่คุณแม่ของคุณแม่กับพี่สาวอีกคนนึงเปิดด้วยกันแล้วเราก็ support ยังเป็นใน ออนไลน์อยู่ค่ะก็ไปเปิดได้ใช่ Delivery สั่งได้นะคะเข้าไปในลำลอยนะคะใน Instagram ค่ะ วันนี้ปิดออเดอร์แล้วนะคะยังไงรีบๆนะคะ
มี voucher ไหมลูก voucher
แม่มันไม่แพงเลย
ยอมยอมยอม
หมูฮ้องหมูฮ้องอร่อย น้ำเงี้ยวก็อร่อยแกงไตปลาก็อร่อยน้ำยาปลาก็อร่อยหุ้ยหิวข้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กินข้าวอย่างทุกคน
เอ้า
ร้านอาหารใต้อะ ลำลอยไงหนู
เอ้า
ทำรายการ
ปิดหรือยังครับ
ไม่ฟังแล้วหนึ่ง
ชื่อละ
ฟังน้องเข้าใจอยู่
แก มชื่อร้านอะไรเนี่ยจะกดมาเรียกนักข่าว
ลำ
กดมาเรียกนักข่าว
ลอยลำลอย
เอาปิดแล้วเหรอปิดยังปิดยัง
ยังไม่ปิด เธอให้แม่ฉันมีกำลังใจไม่พี่ฝนคือออนไลน์
ที่ไหนที่ไหน
รอก่อนเดี๋ยวค่อยๆได้ไหม
ไม่ตอนนี้เปิดออเดอร์อยู่ไหม
ตอนนี้มีงบเท่านี้ทำเท่านี้
อ๋อ
แล้วอนาคตน้องจะได้เปิดร้านไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
แม่รับโทรศัพท์ใช่ไหม
ไม่ส่ง DM
เครียดเลยกู
อืมอ่ะ
จริงๆหายากเพราะอะไร
อะไรนะจ๊ะ
ที่แบบสั่งหายากคืออะไร
ยากไม่ยากสั่งไม่ยากทุกคนกดเข้าไปเร็วเข้าไปในลำหน่อยเดี๋ยวนี้ถ้าภาษาอังกฤษ
เออ
RUMLOI เร็ว
นั่นล่ะ
ถูกไหมวะถูกเนาะใช่ค่ะ
ให้ไม่ได้ขายของแล้วนะ
อ่าล่าสุดไป support คุณตั้มมายังคะ
เอออ่ะเล่าหน่อยน้องชายเราเป็นยังไงบ้าง
เชื่อไหมว่าตกใจมากตอนแรกคือทุกคนน่ะ เรามารู้วันที่เป็นข่าวแล้วเพราะว่าเกิดเรื่องตอนกลางคืน
อืม
เราก็ไม่รู้เรื่องเราจนเห็นข่าวเราก็แบบรีบโทรไปหาผู้จัดการน้องว่าเฮ้ยยังไงเล่าให้ฟังเขาก็ช็อกอยู่อ่ะเราก็เลยแบบว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่ถามก่อนว่าไปได้ไหมถ้าไปได้เดี๋ยวจะไปเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่ามาได้เพราะว่าน้องไม่ได้น้องยังรู้เรื่องเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดอ่ะก็ไปก็แบบ
อ่าฮะ
ไม่คิดอ่ะคือ เราไม่นึกว่าน้องจะเจอน้องใน แบบนี้เพราะว่าอุบัติเหตุ มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เราไม่คิดว่าตั้มจะเจอหนักขนาดนี้สำหรับเราเนาะเราไปเห็นแล้วเราแบบ
จะหนักขนาด
ใจหายแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขายังพูดคุยได้แล้วตอนนี้อาการก็ดีขึ้นค่ะก็
อ่าฮะบาดแผล
บาดแผลก็
จะหนักขนาด
ตอนนี้คุณหมอจัดการให้เรียบร้อยค่ะน้องดีขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคนไม่เดี๋ยวหายไวแน่นอนเพราะว่ากำลังใจดีมากๆ
อือฮึ
สิ่งที่สื่อสารเขาค่ะครั้งแรกคำแรกคืออะไรที่บอก
พี่แก้มเขาไม่เขาทักเราก่อนแล้วเราก็ร้องไห้อยู่
<laughs>
คือแบบเราแบบ
สงสาร
เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงอะเราว่าทุกคนช็อกหมดอะว่าเฮ้ย ยังเหมือนเพิ่งเห็นว่าเขาเพิ่งโพสอะไรอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันก่อนเพิ่งไปร้องไปออกรายการเขาอยู่เลยก็คือถ่ายรายการเสร็จแล้วน้องก็กลับวันนั้นแล้วก็คือเกิดอุบัติเหตุเลยเราเลยแบบ
อ่าฮะ
มันนี่แหละคือแก้มว่าอุบัติเหตุอะมันเกิดได้เพราะฉะนั้นเราต้อง ทุกคนก็ต้อง มีสติแล้วก็ระวังอะแล้วอะไรที่เรา
อืม
save ตัวเองได้เราต้อง save ตัวเองอะอย่างตั้มเราก็แบบ
อ่าฮะ
เราเข้าใจน้องแต่น้องก็แบบว่าเราอยากให้แบบดูแลตัวเองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะแต่ตั้มกับผู้จัดการได้เล่าให้ฟังไหมว่าเออมันเกิด
เหตุการณ์
เหตุการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไงอะครับ
คือเราคร่าวๆเลยนะคะคือแก้มไม่ได้ลง
คร่าว
detail อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประมาณว่าคือตั้มกลับจากทำงานแล้ววันนั้นอะคือน้องอะ ด้วยความที่น้องอะไม่อยาก กลับถึงดึกเขาก็เลย ขี่มอเตอร์ไซค์
ๆมอไซค์
อ่า
กลับบ้านแล้วใกล้ถึงบ้านแล้วไม่ไกลมากเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าก็ อันนี้ไม่กล้าพูด detail มากเพราะว่าเดี๋ยวเราพูดผิดพูดถูกแต่ก็คือชนกันตรงแถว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 
สี่แยก
แถวแถวบ้านใช่ก็คือใกล้ถึงบ้านแล้ว
เขาขับเองเหรอคะหรือว่าซ้อน
ใช่ขับเองใช่
เขาได้เล่าไหมครับว่าขับเร็วแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เล่า detail ตรงนั้นโอ้ยเล่าไงอ่ะเนี่ย
ผู้จัดการเล่าใช่ไหม
แค่นั้นให้พักฟื้นเถอะคือเราไปเราก็แค่ไปให้กำลังใจอ่ะเราก็อยากให้เขาหายไวๆคือมันเกิดขึ้นแล้วเนาะไม่มีใครอยากให้เกิดก็อยากให้เขา
อืม
แต่เห็น
หายไว
แต่เนี่ย
ว่าเขาก็อยากตามหาว่าหลัก
เออ
ๆใช่
ฐาน
ใครคือ
แต่
ว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นอะไร
คน
เหมือนตอนนี้จะได้วิดีโอมาแล้วนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ายังไงต่อค่ะต้องตามต่อ
อ่า อืม คิดว่าต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหนอะ
ไม่ อันนี้ต้องอยู่ที่คุณหมอเลยแต่ที่แก้มทราบวันล่าสุดคุยกันเมื่อคืน
ที่
อืม
ก็น้องดีขึ้นเยอะนะคะคือเขาแบบ โชคดีมากคือไม่กระทบตรงอื่นเลยมีแค่เนี่ยจมูกหักแล้วก็ปากก็คือต้องเย็บเพราะว่าฉีกตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เลยแล้วก็เขาก็ยังต้องมียาอยู่อะค่ะหมายถึงว่าคุณหมอให้ยาชาให้นู่นนี่นั่นอยู่ก็เลยยังสลึมสลือนิดหน่อยแต่ว่าค่อยๆดีขึ้นพักฟื้นแล้วเดี๋ยวก็จะไปพักห้องปกติเพราะตอนนี้ยังอยู่ห้อง
จมูกกับปาก อืม
ICU อยู่
อืม
พี่ตั้มยังมีแบบบอกว่าห่วงอะไรอยู่ไหมครับผมตรงแผลตรงนี้ห่วงอะไรอย่างเงี้ย
เราห่วงตั้มมากกว่านะ
อ๋อ
ตั้มไม่เป็นไรลูกเราถือว่าเดี๋ยวโอเคนี่คือ เดี๋ยวทำไม่ก็ไป ทำเอานะอะไรอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจ
เออ แต่ก็เนาะข่าวว่าจมูกแตก
แรง
อะไรมันเออมัน
คือ มันหักอะค่ะ
ก็ดูรุนแรง
มันหักมันหัก
แต่ว่าถ้าเราไปดูใกล้ๆอย่างเงี้ยคือมันจะไม่เห็นชัดเพราะบวมอยู่
จังเลย ปกติ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวคุณหมอช่วยได้เต็มที่
คุณหมอศัลยกรรม
อย่า
คุณหมอช่วยได้
เราไม่รู้ <laughs> อันนั้นต้องให้เขาตัดสินใจว่าเขาจะยังไงต่อเพราะว่าต้องเป็น step เพราะมันเพิ่งเกิดค่ะ
อ่า
แต่ตอนนี้ก็
เรื่องร้องเพลงเรื่องการใช้เสียงอะครับคุณหมอเขาได้บอกว่า
มันยังไม่ถึงจุดนั้นเลย
ไม่ถึง รอให้เขาหายก่อนเนาะ
ตอนนี้ขอให้แบบว่าพักฟื้นก่อนดีกว่าก็แก้มว่า
อ่าฮะ
ทุกคนเป็นห่วงอยู่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ให้คุณหมอคุณพยาบาลก็คือดูแลอย่างดีเต็มที่มากๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดีวันดีคืนแน่นอนตอนนี้ให้น้องได้พักก่อน
อืม
บอกแฟนๆได้เลยว่าแบบ
ก็จริงๆทุกคนเป็นห่วงเราก็เป็นห่วงเนาะเราก็อยากให้น้องหายไวๆค่ะตอนนี้แก้มว่าเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะไม่ต้องไม่คือห่วงได้เพราะว่าเราก็ห่วงเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจให้ตั้มกันแล้วยังไงก็
อืมเพื่อนตลกหมด
ดูแลตัวเองกันด้วยค่ะทุกคน
อืมเพื่อน
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้คือเขาค่อนข้างที่จะ ดีแต่ว่าน่าจะเป็นในเรื่องของคดีความแล้วล่ะค่ะจากนี้ไปใช่ค่ะว่ามันเป็นยังไงต่อ
ขออนุญาต ขออนุญาตแซวค่ะที่บอกว่าตลกงดเยี่ยมนี่จริงไหม
เพื่อนตลกหมดเยี่ยม
ตลก
เราไปชอบ
เราไม่ได้ไปช่วงเพื่อนตลกอ่ะ
โอเคโชคดีเนาะ
คือเราไปแล้วเราก็ไปร้องไห้
เราหมดเศร้าเหรอ
เราไปหมดไม่ได้อยากเศร้าแต่เห็นน้องอ่ะเราตกใจ
เออตกใจเนาะ
เพราะว่ายังคุยกันอยู่เลยก็เลยแบบเฮ้ยตั้ม แล้วเราก็เลยแบบ คือเราด้วยความที่เป็นพี่เนาะเราไม่ได้อยากจะไปดุอะไรเขาหรอกเพราะว่าเราพูดอยู่แล้วว่าตั้ม อย่าขี่มอเตอร์ไซค์เป็นห่วงแต่ว่าโอเคเขาอยากกลับบ้านไวเราเข้าใจเขา ก็เลยแบบโอเคนี่คือประสบการณ์ชีวิตหนักสุดๆแล้วนะไม่ต้องอะไรมากกว่านี้แล้วนะดูแลตัวเองดีๆอย่างเงี้ย
คือถ้าหายพี่แก้มคงจัดชุดใหญ่
ก็ ไม่ให้กำลังใจกันก็พอ
ให้กันเลย
ไม่มีใครอยากให้เกิดอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้ขับไม่ดีอ่ะ
เออเข้าใจ
อืม
มันเหมือนอุบัติเหตุ
แต่มัน
เราไม่รู้เราไม่ได้
จริงๆอ่ะอุบัติเหตุขนาดนั้นเราก็ไม่รู้เนาะกลางคืนเนาะก็ต้องดูแลตัวเองกันเยอะๆค่ะ
อ่ะถามถึงคุณแก้ม
เป็นกำลังใจ
ไปออกรายการมาคุณซานีกับคุณตั้มเขาแซวคุณ
ค่ะ
ว่าคุณไม่โสดไง
ก็เมื่อกี้คุยไปแล้ว
อะไร
ก็เป็นโสดค่ะ
อ๋อโสด
หรือว่าเพิ่งโสด
ถ้าไม่สดอ่ะ
ไม่พึ่ง
โอ๊ยว้ายอันนี้แรงนะ
โสดตลอด
จริงเหรอแต่เขามีภาพนะ
แต่
เอ้ย
ภาพอะไรจ๊ะ
เออ
โอ๊ยตายแล้วเนี่ย อันเนี้ยเพื่อนฉัน
เออ
เดี๋ยวพ่อแม่เขาว่านะว่า
ทำไมต้อง
พ่อแม่เขารู้ไม่ใช่นี่เพื่อนสนิท
เดี๋ยวเพื่อนเธอ
เพื่อนสนิท เพื่อนสนิทมากๆซื่อเพื่อนไม่ได้ชอบผู้หญิง
คิดซื่อไหมคิดซื่อไหมหรือคิดไม่ซื่อ
อ๋อ
เนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวพ่อแม่เขาว่าฉันไหมเนี่ยพ่อแม่มันไม่รู้ว่า
เขาไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไง
อย่างนี้คนก็เข้าใจผิดว่าเรามีแฟนส
เอิอ
แล้วไม่มีใครเข้าใจผิดเพราะว่าเขารู้ว่าเนี่ยเพื่อน
วนไปวนมามีแฟนซะงั้น
ยังไม่มี
เอาก็เห็นเขาแซวกันใหญ่เลย
แต่อันเนี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
แปลว่าหนุ่มที่คุยอยู่ก็มีสิทธิ์ทุกคนละสิคะ
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
อะไร
อุ้ย อุ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวนะฉันชอบตรงที่ว่าไม่ปฏิเสธนะไม่รู้ไม่รู้
ไม่ปฏิเสธเลย
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ เธอจะไม่เคยต้องสัมเรื่องพวกนี้เลยอ่ะ
ไม่โดยปกติเธอจะแบบ
คนก็เลยเชียร์ไง
โดยปกติเธอจะเสียงแข็งวันนี้ไงแต่ครั้งนี้เธอเสียงเบาไปหน่อย
ใช่ ก็เราก็ปีนี้ก็จะ36ปีแล้วเนาะ
เนาะ
ลองให้โอกาสตัวเองดูว่าคุยกับคนดูบ้างคุยแต่กับแมว
ให้หน่อยเนาะ
ให้ลองให้โอกาสตัวเองดู
เออ
งี้ก็คุยไปเรื่อยๆก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
ถ้ามีพร้อมเปิด
มีการบอกฝันดีก่อนนอนไหม
ไม่รู้
อยากจะร้องเพลงวันนี้ไลน์ไปบอกเขาหรือยังคะ
หยุดหยุดหยุด
เดี๋ยวหลุดอีก
แม่ด่าฉันแน่เลยกลับบ้าน แม่ด่าแน่เลยอ่ะ
อุ้ย
ยอมรับเนอะว่ามีคนคุย
อุ้ย
ค่ะค่ะ
พวกพี่จะได้เห็นไหมอ่ะ
ฮะไม่เห็นหรอก
จากวันนี้แล้วไม่เห็นเลย
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบยัง ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า เออไปสอนคนอื่นโอ้ยคุณยาย
ขอบคุณค่ะพี่แก้ม
โอเคขอบคุณค่ะ